ปีสี่สามก็คือจะมีหลวงปู่หมุนมาปลุกเสก
โอ้ปีสี่สาม อ๋อทันหลวงปู่หมุนพอดี
จ้ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนั้นพันหนึ่งฮะส่วนมาก
ชุดกรรมการดูครับเจริญพร หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับพบกับอออั๋นอีกแล้วครับวันนี้ครับมาใกล้ๆบ้านครับวัดทุ่งเศรษฐีนะครับกรุงเทพมหานครนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเณรนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับเราก็ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับไปไหว้พระกันครับนี่อยู่ที่ศาลาในวัดทุ่งเศรษฐีนะครับก็เดี๋ยวไปปิดทองครับนี่ฮะตรงนี้ก็ เป็นพระนะครับที่ให้ประชาชนทั่วไปได้ปิดทองหลวงพ่อเณรนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดทุ่งเศรษฐีเขตประเวศกรุงเทพมหานครครับพระราชพัฒนโสพลนะครับหรือว่าหลวงพ่อเณร ญาณวิญโยนะครับแห่งวัดทุ่งเศรษฐีกรุงเทพมหานครท่านเป็นพระเกจิชื่อดังรูปหนึ่งนะครับศิษยานุศิษย์มากมายฮะหลายท่านรู้จักกันแน่นอนหลวงพ่อเณรนะครับท่านได้ร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหลวงพ่อทับวัดสลุดนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปชมวัตถุมงคลหลวงพ่อเณรกันเลย นี่ครับมาถึงแล้วครับอันนี้จะเป็นพระบูชารูปหล่อห้านิ้วนะครับหลวงพ่อเณรนะฮะบูชา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพระตั้งหน้ารถ บูชา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็รูปหล่อนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้านี่ครับเหนือดวงชุดกรรมการได้ห้าเหรียญนะครับ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท เจริญพรครับชุดกรรมการได้สี่เหรียญครับนี่ฮะก็บูชา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อมาครับเรามาชมล็อกเก็ตนะครับฉากทอง เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับฉากงา สองพันห้าร้อย นะครับนี่ล็อกเก็ตครับ พระผงสมเด็จ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนื้อผงจินดามณีแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย ครับนี่ เจริญพรนะครับเนื้อทองแดงดูครับเจริญพร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ฮะต่อครับผมข้างบนก็เป็นปิดตาสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้จะเป็นเหรียญจานนะครับเนื้อเงิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็เจริญพรเนื้อทองเหลืองนะครับบูชาสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเจริญพร สาม เค บูชา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้หุ่นพยนต์ หนึ่งพัน บาทครับนี่หุ่นพยนต์ก็มีนะฮะเหรียญหล่อเนื้อด้วงบูชา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ที่ใครอยู่ที่นู่นดิ
ครับขอกล่องสุ่มวันนี้นะครับผมก็จะเช่ากล่องสุ่มนะครับซีลเดิมนะฮะยังไม่แกะซีลของรุ่นเจริญพรนะครับอ่าสองเหรียญ
อยู่ตรงโน้นตรงโน้นในนี้มันเก็บไว้ก่อน
ครับผม
มาดูกันครับ
นี่ไม่คงไม่มีแล้วล่ะเพราะเนื้อเงินออกไปแล้วแล้วเหลือเหลือเนื้ออื่นแล้วล่ะ
ครับ จับสองเหรียญ
ดูอธิษฐานดีๆให้ดีๆ
สาธุ
สามร้อยกล่องละสามร้อยอ่ะ
อ่าโยมลองแกะดู
สอง เดี๋ยวให้หลวงพี่แกะให้ผมเลยดีกว่า
เอ้ยเราแกะได้แหละดีที่สุดแล้ว อ๋อจะถ่ายรูป
ใช่ครับหลวงพี่แกะเลย
อ๋อถ่ายรูป เอาพี่พี่พี่ พี่ พี่ จับดิเอาละอ่า
อ่ะแกะเลยครับอ่า
อืม
นี่
นี่โยมแกะโยมโยมจับเองนะ
สาม ครับผม
อ่ะ
จึ๊บเนื้ออะไร
ลงยาแน่เลยเนี่ย
เฮ้ย สามร้อยโอ้โห
โอ้ย นี่เนื้ออะไรบอกดิ
เนื้ออะไรครับ
ดูดูดูสิดูสิ
เห็นหน้ากากแล้วเห็นหน้ากากแล้ว
ฮะหน้ากากทองครับ น่าจะเป็นเหรียญ เหรียญอะไรนะเหรียญดูก่อนไปดูที่เหรียญอะไร หน้ากากทอง อ๋อเนื้อตะปูสังฆวานอนหน้ากากอะไรทองคำทอง ขอหน้ากากฝาบาท้
โอ ฝาบาทนึกว่าทองคำ
โอ้ยถ้าทองคำมันสบายเลยไม่ถึงห้าร้อยหรอกทองคำคงไม่มาแล้วมั้งสามร้อยนะ
ครับผม สามร้อย
<laughs> คงจะไปเป็นหลายหมื่น
อืม
อ่าได้ไปแล้วนะเนื้อแรกนะ
สวยเลย ครับเป็นเนื้ออะไรนะครับหลวงพี่
ตะปูเนื้อตะปูสังฆวานอน หน้ากากฝาบาท
โอเค
ยังเดี๋ยวใจเย็นดิ
เอ้ยอันนี้อะไร
รุ่นนี้ก็รุ่นนี้เลยอ้าวได้เนื้ออัปปาก้า
โอเคสามเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัปปาก้าอะไรดูดิ
หน้ากากอีกเหรอ
เป็นหน้ากาก
โอ้โหสามร้อยบาท คุ้มเลยคุ้มเลย
หกร้อยเราสองเหรียญ
หก หกร้อยได้ครับ
เนื้ออะไร อ่าอัปปาก้าหน้ากากทองแดง
อ่า โอเค
อ่าโอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นยังอย่างเงี้ยอ่ะต่างกันไหม
อุ้ย เออ
ลองหุ้ย
เออ
คุ้มกว่าไหมล่ะ
คุ้มคุ้มคุ้มสามร้อยอัปปาก้าหน้ากากทองแดง
อนุโมทนาโยมเลย
โอ้โห
ได้ร่วมบุญ
โอเคครับนี่ สุดยอดเลย
ถ้าถ้าถ้ายิ่งตอนตอนนั้นพระพระอยากมาเปิดแต่ไม่ต้องห่วงอะสมกัน อันนี้ก็เรียกว่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่วาสนาบารมีเลย
โอเคครับ ครับ นี่ครับเหรียญที่เราไปทำบุญได้ครับโอ้โหเลขหนึ่งห้าด้วยสองหลักอวกาศหน้ากากทองแดงนะครับสวยงามมากครับคมชัดนะฮะ ทำได้สวยมาก ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นยันของหลวงพ่อเณรท่านได้เขียนเองนะฮะ นี่ อีกหนึ่งเหรียญ เนื้อตะปูสังฆวานอนหน้ากากทองทิพย์ โอ้โหสวยมากดูสิฮะเลขหกสองครับโอ้โห ตอกเศรษฐีอยู่ด้านหน้านะฮะสวยจริงๆครับดูด้านหลังนี่ยันของท่านนะครับท่านเขียนเองกับมือเลยเดินออกมาด้านนอกนะครับเห็นคนมุงอะไรกันน่าจะเป็นแผงพระนะครับเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูสักหน่อยนะครับไปเลยเป็นแผงพระนะครับที่อยู่ในวัดนะฮะ
อืม เออก็จ่ริงๆนะหลายอย่างนะที่พี่นั่งดูแล้วมั้งเฮ้ยทำไมเขาไม่เอาไปวะเขาเอาแต่อะไรไปอะไร
นี วัตถุมงคลหลวงพ่อเณรนะครับ เยอะแยะฮะ บางรุ่นก็รู้จักบางรุ่นก็ไม่รู้จักโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
อืม เป็นอ่าอันนี้ใช้สำหรับแบบป้องกันสิ่งแบบ สัมภเวสีแล้วก็ไอ้สิ่งแบบ
อ๋อ
ลมเพลลมพัดอะไรเงี้ย
อันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่
อ่า มันอยู่ในชุดหกหมื่นนะเขาจะเรียกชุดหกหมื่น
อืม อ๋ออันนี้คือแยกออกมา
อ่าหกหมื่นมันจะมีเยอะมีทั้งหมดสี่สิบเก้าชิ้น
อ๋อ อ๋อสี่สิบเก้าชิ้นอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ผมขายสองพันฮะ
สองพันชุดหกหมื่นแยกออกมา นี่
อันนี้ก็ชุดหกหมื่นเนี่ย
ชุดเดียวกัน
ชุดเนี้ยหกหมื่น
อ๋อที่อยู่ในชุดเดียวกันชุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋ออันนี้คือ
อยู่เป็นตู้เป็นตู้ไม้แล้วก็เอาเนี่ยใส่ไว้
อู้
มีตะกรุดมีอะไรเยอะหลายอย่างสี่สิบเก้าชิ้นนะ
ครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยครับลุงพี่
อันนั้นคือขุนแผน
ขุนแผน
ครับผมข้างหลังเป็นกุมารอุ้มไก่
อ๋อหู
ขุนขุนแผนอะไรนะถือดาบฟ้าฟื้นขี่ม้าสีหมอก
พระเจ้าตากหรือเปล่า
ไอ้
<laughs>
เจ้าตากหาอะไรขี่ม้าสีหมอก คือจำได้
เออ
ดาบฟ้าฟื้น
หมากฟ้าฟื้น
เออเจ้าตากเขาเขาใช้มีดอะไรวะคุณยังไม่เคย
ขุนแผน
ยังไม่ได้ไปศึกษา
แล้วอันนี้ครับเนี่ยลุงเนี่ย
อันไหนฮะ
เนี่ย
อันนั้นคืออ่าองค์ที่อยู่พ่อทุ่งเศรษฐีอะฮะ
ครับ
ครับปีสี่สามก็คือจะมีหลวงปู่หมุนมาปลุกเสก
โอ้ปีสี่สาม อ๋อทานหลวงปู่หมุนพอดี
ครับผมฮะ จ้า
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนั้นพันหนึ่งฮะส่วนมากจะขายอยู่พันหนึ่ง
อ๋อ หลวงปู่หมุนเสกด้วย
ครับ กูมา
อันนี้
ผมก็ต้องใส่
เท่าไหร่ครับเนี่ย
พันหนึ่งฮะพันหนึ่ง
พ่อเก๋
ถ้าชอบสีนี้ก็เอาได้นะผมเนี่ยอยู่ในคอผม
โอ้มีในคออ๋อมันคนละสี
ได้ผมติดให้ คนละสี
มันคนละสี
คือสีทองเขามาติดทีหลังไงอันเนี้ยรถดั้งเดิมเลย
ครับ
แต่ของผมเนี่ยตอนแรกเลยผมใส่เนี่ยมันชอบจะแตกออกมานะ ไม่ต้องไปตกใจ
อ๋อ
เออมันชอบจะจะผุดออกมาผมก็ไม่รู้จะพอพูดยัง
อ๋อ <laughs> อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับทำไมเป็นสีแบบนี้
เออเขาผสมใส่สีเข้าไปให้มันสีเขียว
อ๋อ
ผม
ผสมสีเข้าไป
จริงๆมันจะเป็นสีขาวๆนี่
ครับครับ
สีขาวๆ
อ๋อสีจริงจะเป็นแบบนี้
จ้าจ้า สีของเขาเลยมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ เสียนพ่อเก๋
จ้า
อุ้ยหนึ่งคือรุ่นหนึ่งหรือเปล่าครับ
คือบล็อกนี้ถ้าถามผมไม่มีละบล็อกมันแตกพ่อเขาเอาไป ไปทำไอ้เนื้อไอ้อะไรนะเขาเขาจะทำเนื้อไอ้ เมกะสิทธิ์แล้วคราวนี้ความร้อนมันไม่ได้
ครับ อ๋อมันเลยแตก
พอเทลงไปปุ๊บบล็อกมันแตกก็เลย อันนี้ไม่มีอีกแล้ว
ครับ
หมดก็คือหมดนะ
หมดก็คือหมด
จ้ะ
อันนี้อันนี้คือคืออะไรนะครับเนี่ย
อันนี้คือพญาเขาคำ หนึ่งหนึ่งในสิบของตำนานถ้ามาที่นี่คือคนก็จะชอบเช่า ครับแต่พยายามต้องใส่สองอย่างสองชิ้นเพราะว่าอันนี้คือเที่ยวอันนี้คือทำมาหากิน
อ๋อ
ถ้าใช้อันนี้คือเที่ยวตะพืชตะพือ เอ
<laughs> อย่าตะพึดตะพือ
อ อันนี้อย่างนี้นะจริง เนี่ยบางบางทีมันเก็บไปมันก็จะกลายเป็นสีนี้
ครับอ๋อเปลี่ยนสี
เขาเนี่ย เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยน
เปลี่ยนสีเลย
สาริกานี้เป็นสาริการ้ไอ้ร้อยหลักชุดสอง
อืม
ครับอันนี้ที่ผมชอบโปรโมทก็คือเป่าเป่ายันเกาะเพชร
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันไหนฮะ
เนี่ยเนี่ยครับลุง
อันนี้แปดร้อยฮะ
อ๋อเป็นร้อย ยันเกาะเพชร
ราคาผมไปต่อได้
นี่ เบี้ยแก้ปีไหนครับเนี่ยลุง
มันปีหกศูนย์อันนี้หกศูนย์
อ๋อหกศูนย์
ไอ้เบี้ยแก้ปีเก่าๆแกมันไม่ถึงเราแล้วมันไปหมดแล้วคนเขาเก็บกันไปหมดแล้ว
ครับ โอ้โห
เออ ปีต้นๆที่ถักมือนะ
ครับ
ที่พรเขาถัก วันนี้มีไม่เยอะเพราะว่าไอ้นี่ไง เอาไปไอ้เอ่อให้น้องให้คนที่ไลฟ์อ่ะ
ครับ
เขาเอาไปไลฟ์
อันนี้เพ้นสีเป็นเนื้ออะไรครับลุงเนี่ย
ก็จะมีฮะ
เนี่ยเจริญพรเนี่ย
อันนั้นอ่าเขาเรียกสามสามกษัตริย์ชุบเงิน
อ๋อเป็นชุบเงิน
จ้ะ
ครับเท่าไหร่ครับลุงเนี่ย
ชุบเงิน อันนั้นแปดร้อยฮะยังขายอยู่แปดร้อย
อ๋อแปดร้อย ชุบเงิน
จ้ะ
อ๋อสามกษัตริย์
เจริญพร
น้ำเงินแดงเหลือง
เจริญพรเจริญพร
เจริญพร แล้วพวกเหนือดวงเท่าไหร่ครับเนี่ย
เหนือดวงผมขายอยู่ห้าร้อยฮะ
ห้าร้อย
ไม่ไม่ได้แกะกล่องห้าร้อย
อ๋อลุ้นซีน
จ้ะ
ห้าร้อย อันนั้นเป็นตะกรุดอะไรตะกรุดนางเสือหรือเปล่าครับ
หนังเสือของพ่อครับอันเนี้ย
อ๋อ
เสือดำอันนี้ของอาจารย์ตียิงยิงยิงแล้วมันไม่นั่น
ครับ
มันไม่ออกบางทีมันก็ยิงไม่เข้า
อ๋ออ๋ออันนี้เป็นรุ่นอะไรครับลุงเนี่ย
อันอันนี้เขาเรียกอะไรวะหัวดูดนมเสือ
โอ้
มันจะเหนียวนะเอาคันนี้ก็ แล้วก็ไอไอรุ่นเหรียญลำวงก็จะขายดีไอเหรียญลำวงอ่ะเนี่ยไอ
นี่ ครับ
สายเหนียวนะ
อันนี้เท่าไหร่ครับลุงเนี่ย
ไอที่แกถ่ายมาที่เป็นปิดตาแล้วมีปืนเออนี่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 
นี่เท่าไหร่ลุงครับ
อันนี้ผมคิดแปดร้อยฮะ
แปดร้อย
ครับผมเพราะว่ามันสวยใหม่นะถ้าไม่สวยเก่ามันจะอยู่ห้าร้อยนะ
ปีไหนเนี่ย อ๋อ อ๋อ
ครับผม
พอดีผมเพิ่งรู้จักไงลุงผมยังไม่รู้จักเลย
อ่าถ้าสายเหนียวอันนี้สองอันเนี้ยอันผ่าน
ครับ อ๋อนี่เกศาท่าน
ใช่
ตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
ตรงนี้ หกสิบสองนะฮะ
หกสิบสองอ๋อ หกสิบสอง
ครับ
นี่หกสิบสอง
แต่น่าจะได้ผู้สูงอายุรอบเนี้ย
<laughs> เกินหกสิบแล้วไงอืม นี่ อันนี้ห้าแถว
ห้าแถวห้าแถวอ่าบางคนก็ชอบประหลอดบางคนก็ชอบ สามกษัตริย์มันจะทำน้อยที่คนส่วนมากจะเช่าสามกษัตริย์
อืม ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยห้าแถวเนี่ย
อ่าถ้าประหลอดคิดแค่แปดร้อยพอละ
นี่ อ๋อแปดร้อย
ถ้าอันนี้พันห้า ถ้าเป็นสีเงินสีทองจะพันหนึ่งฮะ
อ๋อ
ครับนี่คือราคาคนไทยนะ
ครับผมต่างชาติอีกต่างหาก
ต่างชาติอีกเลย
โอ้มีขายต่างชาติด้วย
โอ้โห
ต่างชาติชอบใช้
เออ
โอ้แกะไม่ออกเลย
ไปครับกลับบ้านครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ